วันที่ 24 สิงหาคม 2564 ณ สวนหมอกคำรีสอร์ท นายสิริวัฒน์ บุผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดแม่ฮ่องสอน และคณะกรรมการ ร่วมกิจกรรมการประกวด และเผยแพร่ผลการดำเนินงานเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดดีเด่น ประจำปี 2564 ผ่านระบบแอปพลิเคชันซูม จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้คัดเลือกน้ำมะขามป้อมพร้อมดื่ม จากกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์หม่อนไหมแม่ฮ่องสอน เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นเข้าร่วมประกวด ซึ่งได้รับการสนับสนุนพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการสร้างนวัตกรรมกระบวนการผลิต ด้วยการรักษาความสดของวัตถุดิบ การลดความฝาด การลดตะกอน การยืดอายุของผลิตภัณฑ์ ทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ สามารถเก็บรักษาคุณค่าของผลิตภัณฑ์ได้ดียิ่งขึ้น การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO เพื่อส่งเสริมให้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาองค์ความรู้ เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาขีดความสามารถ กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน มีบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม และสามารถเพิ่มมูลค่า สร้างนวัตกรรมได้ ในปีพุทธศักราช 2564 จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้พัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์จำนวน 20 ผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วยประเภทอาหารจำนวน 7 ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่มจำนวน 1 ผลิตภัณฑ์ ผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน 10 ผลิตภัณฑ์ และสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจำนวน 2 ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้มาตรฐานและสร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปต่อไป